เอาละครับสวัสดีครับกินง่ายอยู่ง่ายกับนายแทนนะครับ วันนี้นายแทนชวนทุกคนมาทำเมนูแหนมปีกไก่ทอดครับเมนูนี้ทำไม่ยากแต่อร่อยมากจริงๆครับเหมาะกับงานปาร์ตี้ในช่วงปีใหม่ที่กำลังจะมาถึงครับเพราะฉะนั้นเราไปดูวิธีทำง่ายๆด้วยกันนะครับผมเมนูนี้ทำไม่ยากแต่อร่อยมากจริงๆครับครับทีนี้เรามาทำการล้างนะครับปีกไก่นะครับวันนี้ใช้ปีกกลางของไก่นะครับ ล้างด้วยเกลือธรรมดานี่แหละครับผม ล้างให้หมดคาวหมดเมือกเลยนะครับ แล้วก็ทำการผึ่งให้สะเด็ดน้ำนะครับผม เอาละครับเมื่อเราล้างปีกไก่ของเราเรียบร้อยแล้วนะครับการทำแหนมไม่ว่าจะเป็นแหนมไก่หรือแหนมกระดูกซี่โครงหมูนะครับเราต้องซับน้ำออกให้เยอะที่สุดนะครับด้วยกระดาษอเนกประสงค์ของเรานะครับ ผึ่งไว้ให้สะเด็ดน้ำแล้วก็ซับน้ำด้วยนะจ๊ะคนดี นะมีคนดีด้วยแม่ <laughs> ใครว่าคนดี <laughs> ก็คุยกับคุณนั่นแหละ เอาละแค่นี้พอแล้วครับเดี๋ยวเราไปดูเครื่องปรุงง่ายๆกันครับเอาละครับนี่ก็คือเครื่องปรุงนะครับในการทำแหนมปีกไก่นะครับเริ่มต้นที่กระเทียมนะครับ200 กรัมหรือว่า2ขีดนะครับข้าวเหนียวนะครับ200 กรัมหรือ2ขีดนะครับความเค็มมาจากเกลือครับ4ช้อนชานะครับความหวานมาจากน้ำตาลทราย4ช้อนชาผงปรุงรสไก่นะครับ2ช้อนชาช้อนชาประมาณไหนคือประมาณนี้นะครับนี่นะครับ จัดไปเลยและทีนี้เราไปผสมกันครับง่ายๆเลยครับเราก็นำไก่ลงไปนะครับเป็นปีกไก่กลางนะครับตามด้วยเกลือ4ช้อนชาน้ำตาลทราย4ช้อนชา ผงปรุงรสไก่นะครับ2ช้อนชานะจ๊ะทำการคลุกเคล้าตอนนี้ก่อนเลยครับผมเกลือกับน้ำตาลนะครับแล้วก็ผงปรุงรสนะครับวันนี้ผมใช้ถุงมือสีดำนะครับเป็นถุงมือที่เกรดทำอาหารนะฮะ ไม่มีสารพิษนะครับคลุกเคล้าในหม้อนี่แหละครับสะดวกดีฮะหม้อเบอร์นี้ <laughs> ปีกไก่2กิโล เอาล่ะครับคลุกเคล้านวดคลึงนะครับจนเกลือกับน้ำตาลเนี่ยครับละลายหมดแล้วเนี่ยทีนี้ก็ตามได้เลยครับกับกระเทียมนะครับวันนี้ผมใช้กระเทียมจีนนะครับ2ขีดทำการบุทุบๆหรือว่าจะตำก็ได้นะครับตามด้วยข้าวเหนียวข้าวเหนียวของผมนุ่มอยู่แล้วนะครับผมก็เลยไม่ไปล้างน้ำนะ แต่ถ้าเกิดข้าวเหนียวใครมียางเยอะนะครับแข็งๆหน่อยก็ล้างน้ำสักหนึ่งรอบนะครับแล้วทีนี้ก็ทำการยีเลยฮะ ยีข้าวเหนียวให้แตกด้วยนะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะครับผมนวดเนี่ยใช้เวลานวดสักหน่อยนะครับนวดสัก 10-20 นาทีได้เลยยิ่งนวดยิ่งเข้ากันนะครับแล้วก็หอมมากผมใช้เวลาในการนวดประมาณ20 นาทีเลยนะเนี่ยนั่งคุยกับแม่ไปนวดไปนะครับ <laughs> ส่วนถุงมือสีดำนี่ไม่ต้องตกใจนะครับเป็นถุงมือฟู้ดเกรดนะครับคือเกรดที่สัมผัสอาหารได้ไม่มีสารตกค้างนะครับใครจะเอาสารตกค้างเข้าตัวล่ะจริงปะ <laughs> เอาละขนาดนี้หนึบๆขนาดนี้พอแล้วครับผมนวด20 นาทีแล้วทีนี้เราไปบรรจุใส่ถุงกันเลยครับแล้วทีนี้เราก็ทำการบรรจุใส่ถุงได้เลยครับ เอาละครับหลังจากที่เราใส่ถุงเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้จะทำวิธีการรัดถุงนะครับการจะรัดถุงนะเราอย่าลืมนะฮะเราต้องไล่ลมออกเยอะๆนะครับกระแทกกระแทกเข้าไป ไม่ต้องกระแทกแรงนะครับเดี๋ยวถุงแตกนะครับกระแทกแรงเนี่ยถุงแตกนะ นี่พยายามบีบอย่างนี้นะฮะถ้ามีลมตรงนี้นะฮะก็เอาลมออกให้หมด พยายามไล่ไล่ไปนี่ครับเรียบร้อยทีนี้ก็ทำการรัดหนังยางได้เลยครับ นี่ครับ รัดให้แน่นๆเลยนะครับทำอย่างนี้ให้หมดทุกถุงเลยนะครับ กระแทกกระแทกไล่ลมนะครับอย่ากระแทกแรงนะครับถุงแตกนะครับ ทำการรัดหนังยาง นี่ครับ สวยงามปะ เอาแล้วครับบรรจุใส่ถุงเรียบร้อยแล้วก็มัดเรียบร้อยแล้วนะครับผมวางแหนมไก่ของเรานะครับไว้นอกตู้เย็นนะครับเป็นเวลา48ชั่วโมงนะครับหรือว่า2คืนนะจ๊ะ พอครบ48ชั่วโมงเดี๋ยวเรามาดูกันครับผมนี่แหละครับหลังจากที่เราหมักปีกไก่นะครับแหนมปีกไก่ของเราครบ48ชั่วโมงแล้วนะครับมันจะมีแก๊สอยู่ด้านในนะครับนี่ก็คือจุลินทรีย์ทำงานนะครับเป็นฮะป่องแน่นเชียวทีนี้เราไปทอดกันเลยครับผมนี่แหละครับผมหน้าตาของแหนมปีกไก่นะครับ2กิโลนะจ๊ะและทีนี้เราไปทอดกันได้เลยครับผมก่อนอื่นก็ทอดใบมะกรูดกันเลยครับ ต่อทอดใบมะกรูดระวังด้วยนะครับมันจะมีระเบิดตูมตามหน่อยนะ ต่อด้วยการทอดพริกเลยครับ พอน้ำมันเดือดแล้วนะครับผมจะปิดไฟนะการทอดพริกนะครับไม่ต้องการไฟแรงนะครับ ทอดพริกของเราให้สุกนะครับพริกแห้งนะครับให้สีออกประมาณนี้พอนะครับ เผ็ดจี๊ดจ๊าดละงานเนี้ย <laughs> ทีนี้ก็ทำการทอดแหนมได้เลยครับแหนมปีกไก่ของเรานะครับลงไป ถ้าหากมีข้าวสุกเยอะนะครับก็สลัดออกบ้างนะครับ การทอดแหนมปีกไก่นี้ใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนๆนะครับ เอาละครับได้ที่แล้วครับผมทอดไก่ใจเย็นๆนะจ๊ะนี่ค่อยๆกลับไปนะครับให้เหลืองสวยแบบนี้เลย นี่ได้ที่แล้วครับ ชุดที่2นะครับ โอ้ย น่ากินมาก ตามด้วยชุดที่3นะครับ วันนี้ทำเยอะหน่อยนะครับ2 กิโล เสร็จแล้วครับกับแหนมปีกไก่ของเรานะจ๊ะ โรยผักหอมๆสักหน่อย แล้วก็พริกทอดเผ็ดๆเอาละครับเรียบร้อยแล้วครับกับแหนมปีกไก่ทอดของเรานะครับไปกินด้วยกันดีกว่าครับนี่แหละครับนอกจากจะมีแหนมปีกไก่ทอดวันนี้ก็จะมีไก่ย่างสีแดงนะครับมีพี่สะใภ้นะครับแล้วก็หลานสาวหลานสะใภ้มาช่วยงานแหนมปีกไก่ของเราก็เสร็จแล้วรอย่างไก่อย่างเดียวครับเอาละครับนี่แหละครับแหนมปีกไก่ของเรานะครับ2 กิโลกับงานปาร์ตี้นะฮะดูที่ฮะมากมายไก่กองที่สำคัญมีไก่ย่างสีแดงที่เราตั้งใจจะทำกินกันด้วยนะอีกสักพักหนึ่งเราจะไลฟ์สด
ครับ
ทีนี้เพื่อความมั่นใจเรามา test กัน แหนมปีกไก่ มีความหอมความเค็มพอดีความเปรี้ยวเล็กๆนะครับ และเนื้อไก่มันก็เป็นเนื้อไก่ปีกกลางแล้วอร่อย หมัก48 ชั่วโมงรสชาติเป็นไง
ก็นัวๆปลาร้า <laughs> เอาเถอะเราเหมือนปลาร้าเลย
หนุ่นปลาร้าหาอะไรไม่ได้ใส่ปลาร้า ปลาร้าอะไรมันแหนม
อืม
พริกทอดสักหน่อย ดีจัด ตัวนี้เป็นไก่ย่างสีแดงนะครับ ได้น้ำหมักไก่ของจังหวัดพิษณุโลกน้ำหมักไก่ย่างตายายนะอร่อย ทำกินกันบ่อย เดี๋ยวจะบอกวิธีทำ เฮ้ย มันก็ต้องมีส้มตำกับข้าวเหนียว วันนี้ผมต้องขอตัวก่อนนะครับผมเพราะมีปาร์ตี้ยาวเลยอีกสักพักหนึ่งเราจะไลฟ์สดนะครับ สูตรวิธีการแหนมปีกไก่เนี่ยไม่ยากนะครับ <laughs> อร่อย
ครับ
อร่อยป่ะ
อร่อยครับ
หมูปลาร้า
<laughs> เหมือนปลาร้า
<laughs> สวัสดีครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมอีกสักพักหนึ่งเราจะไลฟ์สดแล้วนะครับเดี๋ยวเจอกันครับ